สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการ CEO TALK และผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับทาง Giffarine Channel และรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ทำให้คำถามที่ท่านผู้ชมมีอยู่ในใจและถูกส่งเข้ามาในรายการนั้น ได้รับคำตอบที่กระจ่างและนำไปปรับใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ทีเดียวครับ ซึ่งผู้ที่จะร่วมในรายการและตอบคำถามทุกคำถามที่ท่านส่งมา นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัดครับแพทย์หญิงณลินีไพบูลย์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอีกหนึ่งคำถามจากท่านผู้ชมรายการที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นคำถามที่ก็อาจจะเหมาะกับยุคสมัยนะครับ ที่บางคนเนี่ยเขาสนใจที่จะทำธุรกิจ แต่รูปแบบวิธีการทำงานเนี่ยก็มีแตกต่างกันไป ทีนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยเขาก็สอบถามว่าถ้าเกิดเขาอยากจะทำสื่อในการที่จะประกอบการขยายงานของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี เป็นคลิปวิดีโอ เป็นแผ่นพับ เป็นเว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งเป็นบล็อกเนี่ยเขาควรจะเลือกใช้สื่อชนิดไหนดีที่จะเป็นประโยชน์ แล้วคุณหมอมีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับการใช้สื่อในการขยายธุรกิจไหมครับ
เอ่อแน่นอนค่ะ การใช้สื่อเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยขยายงานได้ดีขึ้นนะคะแต่ก็มีข้อแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังหลายข้อด้วยเช่นเดียวกันประการแรกเนี่ยถ้าเป็นสื่อที่เป็นแผ่นพับ
ครับ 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 ครับ
เป็นแผ่นพับเป็นโบรชัวร์เนี่ยบริษัทเนี่ยมีให้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นสื่อที่ผ่านการขออนุญาตโฆษณาจากทางอย.
ครับ ครับ
แล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อท่านนักธุรกิจเนี่ยไปทำเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะถือว่าเป็นสื่อที่ไม่ได้มีการขออนุญาตโฆษณา
อ่าใช่ครับ
แม้จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะไม่ได้พูดเกินจริงหรือไม่ได้ overclaim
ครับ
มันก็จะผิดในข้อที่เรียกว่าไม่ได้ขออนุญาตโฆษณาและเผยแพร่เอกสารที่ไม่ได้ขออนุญาตโฆษณา
ครับ ครับ
นะคะ ข้อนี้ก็ต้องต้องระวังด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้ใช้สิ่งที่บริษัทเตรียมไว้ให้ท่านดีกว่า เพราะว่าท่านสามารถนำไปขยายงานได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนการชวนคนมาทำธุรกิจเนี่ยโดยใช้สื่อที่เป็นเหมือนแผ่นพับหรือใบปลิวเนี่ยก็ต้องมีข้อควรระวังว่าต้องไม่ไปรบกวนสายงานอื่นด้วยเหมือนกันเช่นถ้าเราบอกว่าเออเชิญชวนมาสมัครหรือสมัครฟรี
ครับ ครับครับ
อาจจะทำให้เราไปโน้มน้าวคนที่อยู่ในสายงานอื่นได้แล้วก็ไปแสดงความเป็นต่อที่ต้องเรียกว่าผิดผิดกติกานะคะ
ครับ ครับ ก็คือในจรรยาบรรณการประกอบ่ธุรกิจเนี่ยเราห้ามอยู่แล้ว
ใช ใช่ค่ะแต่ถ้าจะบอกว่าถ้าสนใจ
นะครับ
Giffarine ติดต่อคุณคนนี้คนนั้นอาจจะไม่ผิด
ครับ
แต่ว่าต้องไม่ใช่สายงานของคนอื่น แล้วก็ต้องไม่ขายสินค้าให้กับคนที่ไม่ใช่สมาชิก
ครับต้องบอกว่าในสื่อที่ที่บริษัทมียกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น ดี วี ดี แนะนำบริษัทอันนี้เรามีนะครับ หรือเป็นเอกสารที่เป็นเล่มๆเลย แนะนำลักษณะของธุรกิจ แนะนำแผนการตลาด
เราก็มีให้อยู่แล้ว
หรือ how to success วิธีการจะสร้างความสำเร็จเนี่ย อันนี้เนี่ยมีให้อยู่แล้ว จริงๆท่านก็ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์ในการที่จะผลิต่ผลิตสื่อเองนะฮะ
ใช ค่ะ
ใช้สื่อที่มีประโยชน์
ท่านผลิตมาจำนวนน้อยๆก็จะแพงด้วยนะนะคะแต่เพราะว่าเราทำทีนึงเราทำเป็นแสนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนสาระน่ารู้เกี่ยวกับอาหารต่างๆ
ครับ
หรือว่าโบรชัวร์เราก็มีให้อยู่แล้วนะคะ
ครับ เรียกว่ามีเกือบ ยี่สิบ โบรชัวร์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นว่ากันแดดอย่างเงี้ยสารกันแดดมีประโยชน์อย่างไร
ครับ
แล้วมีผลิตภัณฑ์กันแดดอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็มีให้หมดทุกอย่างหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะโดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราจะพยายามแนะนำไปใน
ครับ
Gift for Life หรือว่าในเส้นขอบฟ้าให้มากขึ้น
ครับ
ทีนี้ก็มาถึงประเด็นสำคัญละค่ะ
อา ครับ
Social Network Online Marketing นะคะ หลายๆคนกำลังนิยมทำบล็อกดีไหมทำอะไรเว็บไซต์ดีไหมเนี่ยนะคะ
ครับ
การทำเว็บไซต์เนี่ยเราก็มีกติกานิดนึง เพราะว่า
ครับ
หลังๆเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาค่ะ มีข้อขัดแย้งกันเยอะ เช่น ระหว่างเว็บไซต์ของบริษัทกับเว็บไซต์ของนักธุรกิจ
ครับ
ซึ่งแบบทำให้หลาย ๆ คนสับสนว่าเขานึกว่าเป็นเว็บไซต์ของบริษัท ก็เลยทำให้ไปสมัคร
ครับ
และแท้ที่จริงแล้วอาจจะเป็นสายงานอื่นด้วย downline เออ
อืม ครับ
upline อาจจะมามาโต้แย้งทีหลังได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยเราก็จะมีกติกานิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็คือการนำ
นะคะอาจารย์เอกช่วยอธิบาย
การที่จะนำรูปแบบที่เป็นลิข ต้องใช้คำว่าถ้าเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ขององค์กรไปใช้เนี่ยต้องขออนุญาต
ยังไงก็ให้ถามเราก่อนนะคะขออนุญาตถามก่อน
ใช่ครับ เช่นการนำโลโก้ไปใช้ คือเจตนาดีครับ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็อาจจะนำ เอ่อ ภาพของสินค้าไปใช้ แต่ว่ามันมีกฎหมายบางตัวเนี่ยกำกับอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย ถ้านำไปใช้แล้วเกิดเอาไปอยู่คู่กับข้อความที่ก่อให้เกิด เขาเรียกว่าการ overclaim โดยที่คนเขียนไม่ได้เจตนาเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ขออนุญาต ก็จะมี มีความผิดด้วยครับ
มีความผิดท่านก็จะมีความผิดได้นะคะ
ครับ
ส่วนการทำบล็อกหรือการเปิด Facebook นะคะชวนเพื่อนมาดูนี่เราใช้สินค้าตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เห็นเขาทำกันก็ก็โอเคนะคะไม่ไม่ไม่ห้ามแล้วก็อาจจะมีข้อดีตรงที่ว่าเหมือนกับเราเปิดให้เรามีมี
ครับ ใช่ครับ
friend มีเพื่อนมากขึ้น และเขาก็ได้เห็นของเรามากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสัมพันธภาพหรือความรู้สึกต้องการสินค้าหรือว่าอยากจะคุยกันเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยังฉาบฉวย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ในที่สุดถ้าเรามีเพื่อน ที่หรือว่ามีผู้สนใจจาก Facebook จากบล็อก มันก็คงต้องตามด้วยวิธีการเดิมของเครือข่ายอยู่ดีนั่นแหละนะคะก็คือมาเจอหน้าเจอตากันมาคุยกันมาสร้างแรงบันดาลใจกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมาคุยกันวิเคราะห์กันว่าจะทำธุรกิจด้วยเป้าหมายขนาดไหน
ครับ
อยู่ดีแหละค่ะนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกุญแจเปิดให้ท่านได้รู้จักคนใหม่ๆมากขึ้น
ครับ
นะคะ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็คงได้ทราบข่าวเหมือนกันเนาะนะคะว่าคนที่เข้ามาเจอเราเนี่ยก็อาจจะมีทั้งคนที่ปรารถนาดีกับคนที่ไม่ปรารถนาดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์พอสมควร
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ในการเลือกเพื่อนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจริงๆ หรือว่าจะคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจด้วยค่ะ
เหมือนกับว่าสื่อเนี่ยใช้สร้างความสนใจ
ใช่ค่ะ
นะในการเปิดประเด็นเปิดฉากจุดประกายแต่หลังจากนั้นกระบวนการที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเราก็คงต้องไม่หนีงานพื้นฐานของเรานะครับ
จุดประกายจุดประกาย ใช่ค่ะ
หลายๆคนตอนนี้ก็เริ่มที่จะมี Facebook นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่มี
ใช่ค่ะ
Facebook กันแทบจะทั้งนั้น แต่ Facebook เนี่ยถ้าจะถามว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจเขาก็เอาไว้ใช้คุยกับทีมงาน
อืม ที่มาตัวเอง
ทีมงานของตัวเองสื่อสารกันสร้างกลุ่มขึ้นมา
แต่นานๆครั้งเขาก็ได้นะได้คนที่สนใจถามบางทีเห็นจากโฆษณาแล้วมาเห็นใน
ครับ ครับ
Facebook แบบบางทีเป็นเพื่อนกันแล้วแอดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างก็ก็มีมาคุยกันนะคะก็มีอย่างที่พูดนะคะว่าหลายคนก็มาเล่าให้ฟังว่าก็ได้เพื่อนใหม่ที่กลายมาเป็นผู้บริโภคแล้วก็ใช้สินค้า
ครับครับ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ว่าถ้าเผื่อจะดูแลเขาต่อไปหรืออยากจะให้เขาทำธุรกิจกับเราเนี่ยก็คงต้องมีกระบวนการที่เข้าสู่สิ่งที่เราเคยทำทำกันนั่นแหละนะคะเพราะว่าอย่างที่พูดเนี่ยว่าพวกนี้มันจะฉาบฉวยเจอกันปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บนะคะแล้วก็คงต้องมานั่งดูใจกันเหมือนกันว่าคนที่จะทำงานเป็นนักธุรกิจจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายมีความฝันแล้วก็เป็นนักสู้พอสมควร
ครับ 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 ครับมันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องมีโอกาสได้เล่าเรื่องแนวคิดธุรกิจได้มีโอกาสเล่าเรื่องแผนรายได้ว่าเงินหรื่อรายได้ที่ได้จาก
ค่ะ ใช
Giffarine เนี่ยมาจากช่องทางไหนบ้างได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวของสินค้าที่สำคัญก็คือตัวคนที่สนใจนะแม้ว่าจะติดต่อเข้ามาผ่านทางเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาควรจะได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับองค์กรใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ถูกต้องค่ะก็เลยอยากจะแนะนำทุกท่านนะคะว่าถ้าเผื่อเจอเพื่อนเพื่อนใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนแล้วเขาทำท่าสนใจสินค้าของเราหรือเรื่องราวของเราเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็อยากให้ท่านแนะนำเข้ามาที่ศูนย์นะคะไม่อยากแนะนำให้ไปเจอกันที่อื่นเพราะว่า
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครก็ต้องระวังอันตรายด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
นะคะค่ะ
เพราะว่าบางทีการมาที่ศูนย์ธุรกิจเนี่ยที่ศูนย์ของเราก็จะมีเหมือนกับทั้ง
มีทั้งสินค้าให้เขาดู
สินค้าให้เขาด
รูปแบูบธุรกิจให้เขาเห็นค่ะ
ครับแล้วก็ตามตามศูนย์ธุรกิจของเราอย่างกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการจัดประชุมกลุ่มย่อยหรือการจัดประชุมประจำสัปดาห์หรือแม้กระทั่งการจัดประชุมประจำเดือน
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่ตามต่างจังหวัดการเข้าร่วมกิจกรรมในลักษณะแบบนี้จะมีโอกาสทำให้เขาได้รู้จักกับธุรกิจ Giffarine มากขึ้นใช่ไหมครับคุณหมอ
แน่นอนค่ะอย่างที่พูดนะคะว่าเพื่อนที่เจอกันออนไลน์เนี่ยนะคะต้องเป็นคนที่มาประเมินกันใหม่แล้วมาดูแลกันใหม่อย่างที่พูดนะคะธุรกิจของ
ครับ ครับ อืม ครับ
Giffarine เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจระดมทุนไม่ใช่ธุรกิจที่จะไปโพสต์ข้อความว่าคุณจะรวยเร็วในเวลาไม่กี่เดือนเพียงแค่ลงทุนคนละ
ครับ อ่า
สองหมื่นห้าพัน ไอ้แบบนั้นเนี่ยคือเขากำลังจับกันอยู่นะคะแต่เราไม่ใช่เราเราต้องสร้างงานเราต้องสร้างเครือข่ายเราต้องสอนทีมงานให้เป็นคนที่กระจายสินค้าเป็นเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องมานั่งคุยกันนะคะจะคุยกันออนไลน์เนี่ยมันจะได้ในระดับหนึ่งในระดับเปิดใจเปิดใจสัก
ครับครับ ครับ ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องลงมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาคงต้องเห็นภาพของเราทั้งหมดด้วยนะคะแต่ก็เอาใจช่วยนะคะหมอมองว่าเป็นสื่อใหม่ที่อย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยจะทำให้ท่านได้มีโอกาสเจอคนใหม่ๆอ่ะได้มากขึ้น
อืม ความเข้าใจ ครับ ครับ ครับก็ลองดูนะครับเพราะว่านั่นก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งที่อาจจะทำให้กับเอ่อเขาเรียกว่าการขยายงานในยุคสมัยนี้เนี่ยเกิดความคล่องตัวแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่านไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากเลย เพราะบริษัทก็มีสื่ออยู่หลายๆสื่อให้ท่านสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ
ใช่ค่ะ อยากให้เรียนรู้มากๆว่าเรามีอะไรให้ท่านแล้วบ้างนะคะท่านจะได้ไม่ต้องไปทำซ้ำซ้อนแล้วก็เสียตังค์เปล่าๆค่ะ
ครับ ครับ ในครั้งหน้านะครับคำถามของท่านที่ส่งเข้ามาก็จะยังคงได้รับการพูดคุยกันในรายการอยู่ อย่าลืมนะครับ ส่งคำถามที่ท่านสนใจมาได้ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของท่าน วันนี้รายการ CEO TALK ผมและคุณหมอต้อย คงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปคำถามจากทางบ้านจะเป็นคำถามอะไร ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้ผมและคุณหมอต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ